สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่ออฟฟิศนะครับอ่าสองสามวันนี้ผมอยู่ออฟฟิศนะมีสมาชิก นะฮะเข้ามาเรียนรู้การประกอบแบตด้วยนะครับ เป็นผู้ใหญ่เป็นทีมช่างนะครับที่ ต้องบอกว่ามีทัศนคติในการเรียนรู้ที่ดีนะครับ วันนี้มาประกอบแบตครับนี่ครับ station นี้นะครับนำโดย พี่ช่างอุ้มครับอ่ามาแล้วครับแล้วก็พี่หนุ่ยครับ พี่หนุ่ยบ้านแพงอันนี้มาจากนครพนมนะ นะครับอันนี้ พี่อ้วนครับผมพี่อ้วนมาจากไหนครับ
ครับผมมาจากสุรินทร์ครับ
สี่ชั่วโมงนะครับมาถึงนี่ครับเนี่ยเพื่อมาประกอบแบตเพื่อมาเรียนรู้ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับเป็น เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับของใหม่เท่านั้นนะครับของจาก แคท แอล นะครับถามว่าจากโรงงานไหน แคท แอล นะครับพี่ไป search ดูเองนะครับโรงงาน แคท แอล คือ number one ของ เมืองจีนหรือของโลกเลยนะครับที่ผลิตเซลล์แบตเตอรี่พวกนี้นะครับ เอ ซี แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมดันมาประมาณสองปีกว่าแล้ว Efficiency ดีมาก Performance ดีมากนะครับ ยังไม่เจอ defect เลยสำหรับงานตัวเองนะฮะพี่ครับ
ต้องไล่ตะกั่ว
อันนี้พี่อ้วนกำลังไล่โมดูลอยู่นะครับ ชุดนี้จะเป็นเซลล์นะครับจะเป็นเซลล์มาประกอบเองนะครับเราต้องมาเรียงเซลล์ใหม่นะครับติดเทปสองหน้าเพื่อเป็นฉนวนนะครับระหว่างเซลล์ไม่ให้ติดกัน นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นรอยเห็นรอยตรงนี้ไหมครับเนี่ยครับ ระหว่างเซลล์นะครับไม่ให้ติดกันนะครับ เราจะเอาเทปใยสับปะรดนะครับตรงโน้นเดี๋ยวโมเดล โมดูลนี้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับของพี่ช่างอุ้มนะครับ นี่ครับก็จะเอาเทปสับปะรดรัดอีกทีหนึ่ง อันนี้เริ่มบัดกรีหางปลานะครับเพื่อจะ
ใส่
อ่า
สาย active
สาย active ครับอ่า ครับ ดูความหนาของหางปลาหน่อยนะครับนี่สองมิลนะครับนี่เลยนะครับนี่ ครับ น็อต เอ็ม หก แต่ยังดีนั่นนะครับ ได้โมดูลแบตเตอรี่จาก เราไป หายห่วงแน่นอนครับ
มั่นใจได้เลยใช้งานยาว
อ่าใช้งานยาวครับ เดี๋ยวบ่ายๆก็จะมาอัปเดตให้ไล่ๆกันอีกทีนึงว่ามันมีอะไรยังไงบ้างที่เขาต้องเรียนรู้นะครับเดี๋ยวแบตโมดูลก็จะมานะครับเดี๋ยวปั๊มประกอบแบตโมดูลกันนะครับมันต่างจากแบตตัวนี้ยังไงนะครับ
เวลาแบบเวลาแบบ
ครับ
ระวังให้ได้นะเพราะว่ามันจะใส่
ดูดูกันไปนะครับนี่ อ่าอันนี้กำลังเรียน ครับเอาฉากตั้งหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้เซลล์แบตเวลาเรียงแล้วมันขนานกัน มันเท่ากันนะครับ
เดี๋ยวผมรัวประมาณนี้สายมา
เราจะประกอบโมดูลละ เจ็ด เอส นะครับ เจ็ด เอส คือ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเอาไปใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้หรือเอาไปใช้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ก็ได้มันยืดหยุ่น นะครับทำไมโมดูล เจ็ด เอส ถึงแพร่หลายมากๆเพราะว่า มันยืดหยุ่นอย่างนี้ถ้าพี่จะเอามาใช้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับพี่ก็เอาสองโมดูลไปอนุกรมกันนะครับมีสี่โมดูลมีหกโมดูลพี่ก็ทำ cross link ให้มัน นะครับการทำ cross link คือการ balance เซลล์ทางกายภาพนะครับไม่มี บี เอ็ม เอส ไม่มี Active มามามาช่วยตรงนั้นนะครับเราก็ต้องทำ ทำเป็น Physical นะครับเป็นทาง balance ทางกายภาพอันนี้เป็นโมดูลนะครับยังไม่ประกอบ นะครับอันนี้เป็นโมดูลที่โรงงานเขา spot cell มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เชื่อม nut มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะโมดูลที่ประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จก็จะมี Active Active จะคุมทุกๆโมดูลนะครับของเราถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์สมมติว่า สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยสามสิบ แอมป์อย่างเงี้ยใช้ สี่ โมดูลนะครับเราจะมี Active ทั้งหมด สี่ ตัว นะครับคุมแต่ละโมดูลคุมแต่ละ เจ็ด เอส นะครับแล้วการ cross link แต่ละโมดูลเนี่ยมันก็จะไขว้กันนะครับทำให้โวลต์ แต่ละโมดูลนี่เท่ากัน นะครับผมทำคลิปให้โชว์แล้วใน Facebook นะครับผมทำคลิปโชว์ไปแล้วใน Facebook ในห้องโซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานจริงนะครับเข้าไปเรียนรู้กันได้เดี๋ยวผมอัปเดตนะนะครับนะโอเคครับ ครับพี่มาต่อเนื่องกันตอนบ่ายนะครับแบตเตอรี่อันนี้เป็นโมดูลนะอันนี้เป็นโมดูลครับเข้ามา ยี่สิบ ยี่สิบ โมดูลนะครับมาเสริมไอ้พวก ของเดิมนะครับพวกนี้มีออเดอร์ทั้งหมดแล้วนะพี่นะครับใครจะ ทักทายออฟฟิศมาซื้อแบตเตอรี่ เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ทักมาสั่งจองได้หรือถ้าพอมีแบ่งได้ก็พี่ก็โชคดีที่ได้ไปเลยนะครับก็ต้องต้องทักทักกันมานะครับ สมาชิกนะครับก็ประกอบได้ตั้งแต่เช้านะครับนี่ครับ สามสี่ โมดูลนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ Active Balance ครับคุมทุกโมดูลนะครับนะแล้วก็ ถ้าสั่งซื้อไปก็จะมีขั้วบวกขั้วลบแบบนี้คือพร้อมใช้งานพี่ต่อออกไปใช้งานถ้าจะต่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับมีแบตเตอรี่เบรกเกอร์ร้อยแอมป์ร้อยยี่สิบห้าแอมป์ร้อยห้าสิบแอมป์อะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่สเกลอินเวอร์เตอร์ของพี่แหละนะครับใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู สายแบตเตอรี่ถ้าแถวนั้นหาไม่ได้พี่ทักซื้อออฟฟิศได้นะครับ ที เอช ดับเบิลยู เอฟ เป็นทองแดงฝอยนะครับงานมอกสายทองแดงเต็มแน่นอนนะครับเบอร์ตั้งแต่เบอร์สิบเบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์สามสิบห้านะครับทักหาเลยนะครับทักน้องเขาว่าจะเอากี่เมตรนะครับห้าเมตรหกเมตรอะไรก็ว่าไปสิบเมตรก็ว่าไปนะครับ อ่านี่ station กำลังวุ่นวายกันอยู่นะครับนี่นี่พี่อุ้มกำลังเรียงเซลล์อยู่นะครับ พี่อุ้มโชว์เครื่อง ไอ อาร์ เอามาวัดให้แต่ละเซลล์หน่อยครับอ่าดูซิครับ เดี๋ยวมีบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมประกอบแบตมันทำไมไม่เหมือนลิเธียมฟอสเฟตที่เราต้องมาจับบาลง
อ่ะ
balance กันอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ครับอ่าอันนี้ <coughs> จับนะนะครับ เครื่องวางข้างบนเลยจะได้เห็นปั๊บปั๊บนี่ครับเป็นความรู้นะคุณพี่นะนะครับนะ
โอเค ครับอ่าดูเซลล์นะครับ
ครับ
ปึ๊บ
สามจุดห้าสองเก้า เราเอาตัวเลขตัวเลขสามตำแหน่งเลยครับ ห้าสองเก้า เอ่อ ค่าความต้านทานครับ ศูนย์จุดห้าเก้า แล้วกันนะครับ อันนี้เซลล์แรกครับ เซลล์สองครับ
ครับ
ห้า สามจุดห้าสาม ศูนย์จุดหก มิลลิโอห์มครับ
นะอีกเซลล์หนึ่งนะ
อ่า เซลล์หนึ่งครับ สามจุดห้าสาม นะครับ โวลต์แทบจะเท่ากันเลยนะครับ มิลลิโอห์มครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ เอาเซลล์สุดท้ายเลย เอาแบบคละๆสุ่มๆ เซลล์นู้นเลยนะครับ คละๆสุ่มๆ ครับ อ่า เห็นไหมฮะ สามจุดห้าสาม นะครับ โวลต์นี่แทบจะเท่ากันเลย ค่ามิลลิโอห์มครับ จะอยู่ประมาณนี้ตาม
ศูนย์จุดหก
สเปคโรงงานคือ ศูนย์จุดหก มิลลิโอห์ม นะครับ นี่ฮะ คือลิเธียม เอ็ม ซี curve voltage ของมันเนี่ยพี่ มันแรงดัน linear แรงดันที่ค่อนข้างเป็น linear เนี่ยนะครับ มันชี้ชัดที่ความจุได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ แอล ซี State of Charge เนี่ย มันค่อนข้างแม่นยำเมื่อเทียบกับความจุแล้วนะครับ มันไม่เหมือนพวก ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ถ้าพี่วัด สามจุดสาม โวลต์เท่ากัน แต่ capacity อาจจะต่างกัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เขาจึงต้องจำเป็นต้อง balance ก่อนประกอบนะครับ จะชาร์จ สามจุดห้า สามจุดหก โวลต์ให้มันเท่ากันค่อยประกอบก็ดีนะครับ แต่ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ย โวลต์พวกนี้มันเป็น linear แล้วนะครับ เราจาก แอป พี เข้าไป เรา balance ชาร์จชาร์จอ่อนๆตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย โวลต์เนี่ย โวลต์เนี่ย โวลต์เนี่ยสวยแทบใกล้เคียงกันมากครับ อันนี้จากโรงงานมานี่ก็แทบจะเป๊ะๆอยู่แล้วนะครับ สามจุดห้าสาม เป็นโวลต์ใกล้เคียงกันเกือบทุกก้อนเลยนะครับ ก็จะสุ่มเช็คนะครับ เป็น sampling check นะครับ สุ่มเช็คนะครับ แต่ละก้อนว่ามัน อ่า ใกล้เคียงกัน พี่อ้วนครับ พี่อ้วนถึงไหนแล้วครับ
อืมกำลังประกอบไอ้
อ่า
Active ตัว Active Balance ครับผม
อ่าตัว Active นะครับ อันนี้ฝีมือพี่อ้วนใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับ บัตรกรีครับ อ่าปานแน่นหนาครับ อืม อ่า มาดูการเสียบ Active นะครับ อันนี้สาย balance แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่สาย balance ครบแล้วทุกเส้นครับ การเสียบ Active นะครับ เทคนิคคือเอาลบนะครับ เข้าไปที่ตัวแผงวงจรก่อนนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปจนถึงขั้วบวกนะครับ อ่า เอาดูกันเลยครับขณะประกอบแบตนะครับ พี่ถ้าพี่มีกำไลมือนาฬิกงนาฬิกาอะไรที่เป็นสแตนลงสแตนเลสพี่ถอดออกให้หมดนะครับ
อันนี้เป็นยาง
เผอิญว่าอันนี้มันเป็นยางเป็นพลาสติกนะครับ
เป็นยาง
กับนาฬิกาผมให้ถอดออกหมดแล้วนะครับ ปีที่แล้วพี่จะเห็นข่าวว่าคนเล่นแบตเตอรี่ใส่นาฬิกาเหล็กโรเล็ก ไปแตะขั้วแบต ข้อมือไหม้ดำเลยนะครับนะ อ้าวใส่ Active แล้วนะครับ Active ตัวนี้ถ้าไฟสว่างนะครับ ติดสว่างตลอดแสดงว่าทุกอย่างถูกต้องนะครับทำงานปกติ ถ้าเสียบไปแล้วกระพริบแสดงว่าผิดขั้ว หรือถ้าเสียบไปแล้วเงียบแล้วก็ตุ๊บออกมาก็แสดงว่าช็อตหนักเลยสลับ อันนั้นสลับสาย balance นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาใส่กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับที่ พอดีกับกับตัว Active เลยนะครับ อ่าโอเคครับอ่า เมื่อกี้เช็คก่อนนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็เช็คก่อน ถ้าถูกต้องนะครับ ถูกต้องก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่กล่องแบตเตอรี่ครับ ใส่กล่องพลาสติกครับ
นี่คือบัตรบาร์
อ่าอันนี้ busbar ครับ เป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ
หนานะ
ตัวนี้ครับ
อ่า
อ่า นี่ครับ นะครับ สองมิลครับ การใส่ busbar ตรงนี้อย่าเสียสมาธินะครับ
มันจะแปะได้ง่ายๆ
อ่า ถ้าลืมนี่ โอเคนะครับ เราก็จะเหลือขั้วใช้งานลบตรงนี้บวกตรงนี้ครับ ถ้าใครยังไม่แม่นก็ mark ไว้ก่อนครับ นี่ลบครับ mark ไว้ก่อน ลบบวกก็ mark ไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ กล่องแน่นแล้วนะครับ อ่า เอาสายสอดออกไปก่อนนะครับ เสียบครับ โอเค อืม อ่า เช็ค connector ดูที่เช็คไฟติดสว่างครับ โอเค เอาไฟในกล่องครับ โมดูล เอ็ม ซี นะครับ ให้ความรู้กันไปแล้วนะครับ โวลต์ชาร์จนะครับ ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ พี่ชาร์จ ยี่สิบแปด โวลต์ก็ได้ กระแสชาร์จ ศูนย์จุดสอง ซี นะครับ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ครับ ความจุมัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แอมป์ พี่ชาร์จ ยี่สิบ แอมป์ก็ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แอมป์ก็ได้นะครับ อย่าไปชาร์จตามที่เขาบอกนะ ศูนย์จุดห้า ซี คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พี่มี หนึ่งร้อย แอมป์ พี่ชาร์จ ห้าสิบ แอมป์ นี่แบตพี่บวมแน่นอนนะครับ โอเค ฝาล็อก โอเคครับ สวยงาม คราวนี้ก็จะจัดเรียง สายครับ การแพ็คเทปนะครับ เป็นเทปใยสับปะรดนะพี่นะนะครับ ซื้อจากไหนพี่ ถ้าเป็นร้านทั่วไปก็ไทยวัสดุมีขายนะครับ แต่ว่าไทยวัสดุจะเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พี่สั่งที่ Lazada ก็ได้นะครับ มันจะมีสองรุ่นเทปใยสับปะรดนะครับ มีรุ่นที่เป็น เอ่อใยทางเดียว ก็คือมี วิ่งทางเดียวตลอดนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบตะข่าย แบบตะข่ายคือวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ มีลายขวางแล้วก็ลายตั้งลายนอนด้วยนะครับ แบบนี้จะจะแข็งแรงกว่านะครับ แข็งแรงกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าด้วยนะครับ อ่าอันนี้จัดสายนะครับ จัดสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้แผ่นโฟมนะครับ เป็นแผ่นโฟมอัดตัวนี้นะนะครับนะแผ่นโฟมอัดนะครับ หนาประมาณหกมิลนะครับ ก็จะเป็นแผ่นฉนวนอย่างดีนะครับ เพื่อคลุมแบตเตอรี่ อันนี้รอ อันนี้รอบัตรกรีนะครับ เนี่ยประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะครับอ่า นี่ครับ เดี๋ยวสักพักจะมีแบบโมดูลนะครับ แบบโมดูลก็จะง่ายกว่านี้ เสียเวลาน้อยกว่านี้นะครับ ครับพี่ๆมาดูโรงงานพม่าต่อนะครับ อ่า เนี่ยฮะ เป็นเซลล์ เป็นเซลล์เนี่ยประกอบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นแบต
เซลล์สปอต
ที่เป็นโมดูลแล้วนะครับนะ เป็น spot มาจากโรงงานนะครับนะ
เจ็บยาก
ครับ อันนี้ก็จะประกอบไวหน่อยนะครับ
โอ้ยงัดแตกซะเลย
นี่อันนี้แบบเซลล์นะครับ แบบโมดูลครับ เหมือนกันนะครับ เซลล์ใหม่เหมือนกันนะ เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ภาพเท่ากันนะครับ
อันนี้มาจากโรงงานครับ
อ่า นี่ spot มาจากโรงงานเลยนะครับนะกำลังบัดกรีอยู่นะครับ อ่าติดดีๆนะพี่ว่านะ อ่า
ครับ
เซลล์ที่มาจากโรงงาน spot มาจากโรงงาน nut มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวเมีย เราก็ต้องเอา nut ตัวผู้นะครับ ขันเข้าไปนะครับ เวลาขันนะพี่ครับ เวลาขันเนี่ย พี่สังเกตดูนะครับ แกบตรงเนี้ยนะครับ แกบตรงเนี้ยมันประมาณสักแปดมิลนะครับ อย่าเอาน็อตยาวเกินไป ถ้าเอาน็อตยาวเกินไปเนี่ย ไอ้ปลายน็อตพี่เนี่ยมันจะยันเพจก่อน ก่อนที่ตัวน็อตมันจะแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่ดันพี่ฝืนไปเนี่ย ไอ้น็อตตัวเนี้ยมันจะปริแล้วก็แตกออกจากเพจหลุดออกจากเพจทันทีนะครับ อันนั้นนะโอ้โห งานช้างเลยนะครับนะ นะครับ มัน มันก็ มัน มัน มันจะมีสำรองอยู่สองนัดนะครับ สองอันนะครับ ถ้าพลาดไปอันนึงปุ๊บ อันเนี้ยโอกาสสุดท้ายแล้ว <laughs> นะครับ อย่าให้มันหลุดนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับพี่ครับนะ